เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็นความบันเทิงแบบครบสูตร ดูช่องพรีเมียมกว่า สามสิบ ช่อง อย่าง HBO Bloomberg Cartoon Network สาม บี บี Sport วัน พร้อมดูหนังดูซีรีส์ครบทุกแนวในราคาสุดคุ้ม หยุดยาวปีใหม่นี้ใครวางแผนจะนอนดูซีรีส์ยาวๆแบบออยบ้างคะ ออยเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ติดบ้านมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมีเวลาวันหยุดเนี่ยก็จะชอบนอนดูหนังดูซีรีส์ดูทีวี กินขนมก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีอย่างหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าทีวีบ้านใครยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ยังไม่มี Android TV หรือว่ากล่องทีวีใช้เนี่ย วันนี้ออยมีบริการดีๆจาก Tree Broadband มาแนะนำค่ะ ซึ่งเป็นบริการที่เหมาะกับคนที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ดูทีวีอยู่บ้านมีเด็กๆ อยากจะให้เด็กๆดูการ์ตูนหรือว่าหนุ่มๆที่ชอบดูบอลเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่งบริการนี้เป็นบริการใหม่ล่าสุดจาก Tree Broadband เลย ลูกค้าเก่าที่ติดอินเทอร์เน็ต Tree Broadband อยู่แล้วเนี่ยก็จ่ายเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หรือว่าใครกำลังมองหาอินเทอร์เน็ตดีๆอยู่ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่อินเทอร์เน็ตบวก Entertainment ครบจัดเต็มในราคาย่อมเยานะคะ ก่อนหน้านี้ Tree Broadband เขาก็มีบริการ สาม บี บี Gigatainment ที่มีทั้ง HBO Go MONOMAX โดยเราจ่ายเพิ่มแค่ สามสิบเก้า บาทจากอินเทอร์เน็ตปกติที่ออยเคยรีวิวไปแล้ว ปกติ HBO Go ถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเองเนี่ยก็จะมีค่าบริการเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วน MONOMAX ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อทั้ง สอง อย่างก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย แต่ว่าถ้าเราติด Tree Broadband แล้วก็เพิ่มตัว Entertainment นี้เข้าไปก็คือจ่ายเพิ่มแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ถูกกว่า สิบ เท่าเลยนะ อันนี้ว่าคุ้มแล้วใช่ไหมคะ แต่บริการใหม่ที่เราจะมาแนะนำเนี่ยคุ้มกว่าอีกก็คือ สาม บี บี Giga TV นั่นเองค่ะ มาเป็น Android TV แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Tree Broadband เลยนะที่มาเป็นกล่องทีวีแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะมีบริการสตรีมมิ่งต่างๆ มีช่องทีวีพรีเมียมหลายๆช่องให้เราดูด้วย โดยเราจ่ายเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนจากเน็ตบ้านที่เราใช้อยู่เท่านั้นเอง แล้วถ้าเราติด สาม บี บี Giga TV แล้วเราจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Android TV ได้เลย อย่างทีวีบ้านใครที่เก่าแล้วไม่ได้เป็น Smart TV นะคะ พอเราติดตั้ง สาม บี บี Giga TV เข้าไปเราก็สามารถดู Entertainment ต่างๆ หรือว่าจะโหลดแอปเพิ่มก็ได้ เข้าไป Google Play Store ได้เลย แต่ที่อ้อยโหลดเอาไว้ก็คือจะเป็นพวก YouTube YouTube Music เผื่อว่าเราจะดูคลิปต่างๆ หรือว่าจะฟังเพลงก็ได้ค่ะ ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อทีวีใหม่นะคะ ถ้าทีวีที่บ้านยังใช้ได้อยู่ ก็แค่ติด สาม บี บี Giga TV เข้าไปทีวีของเราก็กลายเป็น Smart TV แล้วค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือเราจะมีช่องพรีเมียมให้ดูอีกกว่า สามสิบ ช่อง เดี๋ยวออยเปิดให้ดูเลยค่ะ เข้าไปดูที่ช่องทีวีตรงนี้ นี่ออยเปิด Cartoon Network ไว้ น่ารักมากเลยวีแบแบเผื่อใครมีน้องๆ หนูๆ นะคะ ก็มีช่องการ์ตูนให้ดูเยอะเลยนอกจาก Cartoon Network ก็มี Boomerang Nickelodeon Cartoon Club หรือว่าคุณผู้ชายที่ชอบดูกีฬานะคะ เขาก็มี สาม บี บี Sport วัน ที่เป็นช่องกีฬาหลายๆ กีฬาเลย แล้วก็มีรายการ Exclusive อย่าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่เป็นรายการมวยปล้ำถ่ายทอดพร้อมอเมริกาเลย แล้วก็จะมีช่อง Love Nature โฟร์ เค นะคะ ซึ่งก็เป็นสารคดีสัตว์โลกให้เราดูแบบชัดๆ เต็มตาไปเลย หรือว่าใครที่ชอบดูข่าวต่างประเทศนะคะ เขาก็มีช่อง CNN International มาให้ด้วย จะได้อัปเดตข่าวสารทั่วโลกเลยนะ ช่อง Bloomberg ก็มีเผื่อว่า คุณพ่อคุณแม่อยากอัปเดตข่าวโลกธุรกิจข่าวการเงินเนี่ยก็ดูได้เลย เยอะมากๆ หรือว่าช่องทีวีไทยทั่วไปก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็ยังมีช่องบันเทิงต่างๆจาก HBO ถึง หก ช่องแล้วก็ MONO อีกเพียบเลย ใครที่แบบชอบดูข่าว ดูกีฬา หรือว่ามีลูกๆ ชอบดูการ์ตูนเนี่ยถือว่ามีครบเลยค่ะ ซึ่งช่องอ่ะมีเยอะมากจนออยถ้าไล่เดี๋ยวก็ดูกันไม่ทันดูกันไม่หมดนะ ออยจะขึ้นช่องให้ตรงนี้เลย ปึ้ง นอกจากนี้ถ้าใครไม่ใช่สายดูทีวีนะคะ เป็นสาย streaming on demand เขาก็ยังมี HBO Go กับ MONOMAX ให้อยู่นะ ก็แค่เรากดเข้าไปที่ Home แล้วก็เลือก HBO Go MONOMAX ได้เลย เดี๋ยวออยเลือกเป็น HBO Go ค่ะ สายดูหนังดูซีรีส์ต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่รู้ว่า HBO Go กับ MONOMAX มีข้อดียังไงนะคะ เดี๋ยวออยมาเล่าให้ฟังคร่าวๆ อย่างออยเนี่ยเป็นแฟนคลับ HBO Go เลยค่ะ เพราะว่ามีหนังใหม่เยอะซีรีส์เขาก็ดี แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเนี่ยไม่มีในบริการอื่น ๆ นะคะ อย่างที่ออยแนะนำก็จะเป็น Westworld Game of Thrones The Outsider หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นคอแบบหนัง thriller แบบออยเนี่ย ก็จะมี Joker It Chapter ทู หรือว่า Doctor Sleep ก็มีนะคะ หนังใหญ่ ๆ สนุก ๆ มีอีกเยอะมาก มีหลาย category เลย ใครมีเด็ก ๆ เนี่ยการ์ตูนเขาก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยก็จะเป็น Sonic หรือว่าถ้าเป็นการ์ตูนที่ฮิตๆกันก็มี Rolex SpongeBob the Movie ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสาย Asian series นะคะ ชอบดูซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลีแบบเน้นๆ ก็แนะนำเป็น MONOMAX ค่ะ ก็จะมีซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลีมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหนังฟอร์มยักษ์ดังๆ หลายเรื่องด้วยนะคะ ครบทุกแนวเลยอัปเดตทุกเดือน
โอ้ยรัก ภาษาฝรั่งแม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาไทยแล้ว
ก็มีทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซาวแท็กเลยนะคะ ก็เลือกตามความชอบของแต่ละคนได้เลย จ่ายเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทจากค่าเน็ตรายเดือนเดิม แต่ได้เพิ่มขนาดนี้ออยว่าคุ้มมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราไปซื้อบริการเพิ่มเติมเองเนี่ยก็หมดหลายร้อย แถมเน็ตทรีบอร์ดแบนเนี่ยออยเองก็ใช้อยู่นะคะ ใช้ได้ลื่นไหลไม่ค่อยกระตุกไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกให้กวนใจเลย เรียกได้ว่าครบเลยได้ทั้งเน็ตแรงได้ทั้ง entertainment ในราคาสุดคุ้ม ตามสโลแกนของเขาเลยค่ะ ความบันเทิงที่เข้าใจคนไทย ซึ่งสิ่งที่เราจะได้มาในเซ็ตก็จะมี สาม บี บี Giga TV Box นะคะ มีรีโมท มีคู่มือแล้วก็สายต่างๆ มาให้ครบเลย แต่สิ่งที่ออยอยากจะนำเสนอที่สุดก็คือรีโมทนั่นเองค่ะ ซึ่งรีโมทเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย เดี๋ยวออยลองใช้ให้ดูนะคะ เปิด YouTube นี่เขาก็เปิด YouTube ให้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะหาหนังก็สามารถทำได้เหมือนกัน เปิดหนังโจ๊กเกอร์ใน HBO Go นี่เขาก็ขึ้นให้เลยค่ะว่าหนังโจ๊กเกอร์มีหลายบริการรองรับนะคะ นอกจากนี้รีโมทเขาก็ยังมีคีย์ลัดให้เข้า MONOMAX กับ YouTube ได้ด้วยค่ะ เราสามารถกดได้ทันทีเลยสลับไปมาสบายมากๆ ซึ่ง ยู ไอ ของเขาเนี่ยจากที่ออยลองใช้ดูก็ใช้งานง่ายนะคะ หน้าแรกก็จะมีหนังใหม่สรุปมาให้ แล้วก็ด้านข้างเราสามารถเลือกได้ว่าจะดูเป็นช่องทีวี ช่อง HBO Go ช่อง MONOMAX หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันก็ได้ ซึ่งออยก็ได้มีโหลด ไลน์ ที วี ไว้ โหลด OKE เอาไว้ร้องเพลงด้วยนะคะ กับที่ออฟฟิศหลายๆ คนมันดีค่ะ แต่ว่ามีข้อสังเกตอยู่ว่าสำหรับแอปพลิเคชัน Netflix เนี่ยยังไม่สามารถติดตั้งได้นะคะ อันนี้ก็ไปรออัปเดตจาก Tree Broadband อีกทีนึงนะ นอกจากนี้เขายังมีคอนเทนต์จาก Universal Picture แล้วก็ Sony Picture ด้วย ซึ่งก็จะมีหนังใหม่ๆ อัปเดตแบบเพิ่งออกจากโรงเลยค่ะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นลูกค้า Tree Broadband เนี่ยก็สามารถเอา point ไปลดราคาได้ค่ะ ส่วนเรื่องของคุณภาพนะคะ สาม บี บี Giga ที วี นี้ก็รองรับคอนเทนต์คมชัดระดับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เลย และทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าเราสามารถดูได้ผ่านทีวีอย่างเดียวนะ เราสามารถโหลด mobile app เข้ามาดูผ่านมือถือก็ได้ค่ะสำหรับแพ็กเกจ สาม บี บี Giga ที วี นี้สมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเก่าก็ไปขออัปเดตโปรโมชั่นได้ ส่วนลูกค้าใหม่นะคะก็สามารถไปติดต่อติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้าน แล้วก็เพิ่มติดตั้ง Entertainment ตรงนี้เข้าไป ซึ่งราคาเริ่มต้นสำหรับเน็ตบ้านแรงหนึ่งกิกะบิตบวกกับ สาม บี บี Giga ที วี เริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งปกติเน็ตบ้านแรงหนึ่งกิกะบิตจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่แล้ว เพิ่มไปอีกร้อยหนึ่งได้ Entertainment แบบเต็มๆเลย คุ้มมากๆค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจติดตั้งบริการ สาม บี บี Giga ที วี ก็ไปติดต่อกับ Tree Broadband ได้เลย พอเรารับกล่องมาแล้วก็สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดติดตั้งเองก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ให้มีช่างเข้ามาติดตั้งได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยออยจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนจะจากกันไปออยอยากให้ทุกคนแนะนำหนังหรือว่าซีรีส์ในดวงใจมาคนละหนึ่งเรื่อง ออยจะได้เอาไว้ดูตอนวันหยุดนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลย วันนี้ไปละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย